สวัสดีครับ สวัสดีจากจังหวัดโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น หลายๆท่านที่เคยมาเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นคงทราบกันดีว่าคนญี่ปุ่นนั้นจอดรถกันเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับ ไม่มีคนเอารถไปจอดที่หน้าบ้านของตัวเอง และไม่มีใครเอารถไปจอดที่หน้าบ้านของคนอื่นด้วยเช่นกันนะครับ และที่สำคัญไม่มีคนเอารถไปจอดตามไหล่ถนนข้างทางกีดขวางทางจราจรนะครับ ทำไมคนญี่ปุ่นเขามีวินัยขนาดนี้ และทำไมที่ประเทศไทยของเรานั้นช่างแตกต่างจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับทุกคน
ด้านหน้าของผมนี่ก็คือศูนย์บริการ Honda นะครับ จัดจำหน่ายรถยนต์ยี่ห้อ Honda นะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงครับที่ประเทศญี่ปุ่นเขามีกฎหมายอย่างที่หลายๆคนอาจจะทราบมาบ้างแล้วนะ คนที่จะซื้อรถได้คุณจะต้องมีที่จอดรถนะครับ ถ้าคุณไม่มีที่จอดรถ คุณไม่สามารถซื้อรถได้นะครับ ดังนั้นกฎหมายที่ญี่ปุ่นนะค่อนข้างจะเข้มงวดมากนะสำหรับคนที่จะมีรถนะครับ ถ้าไม่มีที่จอดคุณก็ไม่มีสิทธิ์ซื้อรถ ดังนั้นเราจะเห็นว่าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแทบจะไม่เห็นรถจอดตามข้างถนนเลยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่คุณทะลึ่งไปจอดเนี่ยเดี๋ยวตำรวจถึงที่แน่นอนโดนล็อกล้อนะเพราะคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ปะทะกับคุณ เขาจะแจ้งตำรวจ เขาจะโทรให้ตำรวจมาดูแลทันทีเลยฮะ ดังนั้นคนที่เคยมาเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะเห็นว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะจอดรถเป็นระเบียบมากนะครับ จะไม่มาจอดสเปะสปะตามข้างทางตามหน้าบ้านคนอื่นที่ออกโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยอยู่บ่อยๆแบบนั้นคือไม่มีแน่นอนนะครับ คือคุณต้องมีที่จอดรถนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยคุณโดนตำรวจล็อกล้อแล้วก็คุณก็จะโดนปรับโดนจับนะครับ นี่คือสังคมของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผมก็หวังว่าประเทศไทยของเรานั้น จะบังคับใช้กฎหมายให้เข้มงวดเหมือนที่ประเทศญี่ปุ่นเขาทำกันนะครับ เพื่อสังคมไทยจะได้อยู่ดีมีสุขใช่ไหมครับ จะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกับเพื่อนข้างๆบ้าน หรือว่าคนตรงข้ามบ้านที่ชอบเอารถมาจอดปิดทางเข้าออกบ้านของเราใช่ไหมครับ ปัญหาแบบนี้ที่ญี่ปุ่นมีน้อยมากนะครับ ถามว่ามีไหมก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ลอดสายตาตำรวจนะครับ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาจะแจ้งให้ตำรวจมาจัดการคุณทันทีนะครับ ตอนนี้ผมรอไฟเขียวไฟแดงอยู่นะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นใครเคยมาเที่ยวเนี่ยจะรู้ว่าไฟเขียวไฟแดงที่ญี่ปุ่นนั้นเยอะมากนะฮะ มีทุกที่ทุกจุดนะครับ ผมเดินทางไปเที่ยวที่ประเทศไทยครั้งล่าสุดนะครับทุกคน แถวสุขุมวิทหรือว่าแถวประตูน้ำแต่ละคนนี่จอดรถแบบเต็มพื้นที่ข้างถนนนะครับ เห็นแก่ตัวมากนะครับ ซึ่งเราดูแล้วมีความรู้สึกแบบเออสังคมไทยอ่ะมันทำไมเป็นแบบนี้ทำไมไม่มีคนที่เคารพกฎระเบียบหรือว่ากฎหมายครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองว่า ผู้ถือกฎหมายหรือว่าบังคับใช้กฎหมายอย่างตำรวจเนี่ย ต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้นะครับ นี่ครับด้านหน้าอันนี้ก็เป็นที่จอดรถนะครับ ของห้างปาจิงโกะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูโซนอื่นนะครับว่าคนญี่ปุ่นเขาจอดรถหน้าบ้านหรือเปล่าจอดรถข้างถนนหรือเปล่านะครับ ที่ญี่ปุ่นธุรกิจที่จอดรถถือว่าเฟื่องฟูมากนะครับ เราจะเห็น ที่ให้บริการจอดรถเนี่ยเยอะมากนะในในประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ประเทศไทยนี่ ไม่ค่อยจะมีนะในประเทศไทยนะ การบังคับใช้กฎหมายของประเทศญี่ปุ่นนั้นชัดเจนนะครับ ทำกับคนทุกระดับชั้นนะครับไม่มีการแบ่งแยกนะครับ ครับเดี๋ยวเข้าไปดูในซอยนี้นะครับ ไม่มีการจอดรถ ไหลทางหรือว่าตรงหน้าบ้านนะครับทุกคน นี่คือมาตรฐานของคนญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเป็นประเทศไทยแถวสุขุมวิทเราจะเห็นว่า มีรถจอดเต็มไปหมดนะครับตามไหลทางนะครับตามอาคารบ้านเรือนนะครับ ดังนั้นพื้นดินในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีมูลค่ามากนะ ทุกที่สามารถทำเงินได้หมดนะครับ ธุรกิจ ให้บริการ เช่าพื้นที่ในการจอดรถเนี่ยก็ถือว่ารายได้ดีมากๆนะสำหรับบริเวณใกล้ๆบ้านผมเนี่ยจอดหนึ่งเดือนนี่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น เยนนะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเดือนละ เจ็ดแปดพัน ได้นะครับ ราคานี้สามารถผ่อนรถยนต์ที่ประเทศไทยได้เลยใช่ไหมครับ ดังนั้นคนที่จะซื้อรถเนี่ยต้องคิดหนักจริงๆนะครับว่าซื้อรถมาแล้ว สามารถใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่ากับค่าจอดรถหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่คุ้มก็ไม่สมควรจะซื้ออย่างยิ่งนะครับแต่ถ้าคุณมีที่จอดรถเป็นของตัวเองนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับ ถ้าไม่มีคุณก็ต้องไปหา ที่ที่เขาให้บริการในการเช่าพื้นที่ในการจอดรถนะครับ อย่างที่ผมเรียนไปนะครับการบังคับใช้กฎหมายของประเทศญี่ปุ่นนั้นค่อนข้างจะเข้มงวดนะครับ ที่ผมเดินมานี่ยังไม่เจอรถที่จอดอยู่หน้าบ้านหรือว่าจอดในที่ที่ห้ามจอดหรือว่าที่ไม่สมควรจะจอดเหมือนประเทศไทยของเรานะครับ เส้นทางเดินรถ วิ่งได้สองเลนแต่ว่าตอนเย็นๆหรือว่า ตอนดึกๆมาเนี่ยจะมีแต่รถจอดครับจะวิ่งได้แค่เลนเดียวใช่ไหมครับ จะเป็นเยอะมากนะครับโดยเฉพาะในเขตจังหวัด ในเมืองนะแล้วก็ในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ได้แต่หวังว่า ผู้ที่มีอำนาจในบ้านเมืองของเรานั้นจะจัดการ คนกลุ่มนี้ให้มีจิตสำนึกนะครับว่าที่ที่ไม่สมควรจะจอดรถเขาก็ไม่ควรจะจอดใช่ไหมครับ เพราะคนไทยเราทำผิดจน เคยชินครับว่าสิ่งที่ทำนั้น มันไม่ผิด ก็เลยทำจนเป็นนิสัยใช่ไหมครับ แต่ที่ญี่ปุ่นคุณจะเอานิสัยแบบนั้นมาใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสังคมญี่ปุ่นนั้นเขาเคารพกฎหมายนะครับแล้วก็ ให้การเคารพสิทธิ์กับผู้อื่นนะครับ ไม่ค่อยจะมีคนที่เห็นแก่ตัวนะครับถามว่ามีคนเห็นแก่ตัวไหมมีครับคนญี่ปุ่นคนที่เห็นแก่ตัวและนิสัยไม่ดีนะครับทุกคน ทุกประเทศทั่วโลก มี คนไม่ดีหมดนะครับ แต่ว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเขามีคนดีเยอะกว่าคนไม่ดีครับดังนั้นประเทศเขาถึงพัฒนานะครับทุกคน
ก่อนจากกันวันนี้ผมก็ได้แต่หวังว่าประเทศของเรานั้นจะนำสิ่งที่ดีๆของประเทศญี่ปุ่นไปปรับใช้นะครับ เพื่อให้ประเทศของเรานั้นมีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับ อะไรที่ดีเราก็ควรจะศึกษาและก็เรียนรู้นำไปพัฒนาประเทศไทยของเราใช่ไหมครับ ไม่ใช่เป็นการบูลลี่หรือว่าดูถูกประเทศของตัวเองนะครับ ที่ผมทำคลิปแบบนี้ขึ้นมา ก็เพราะว่าผมรักประเทศไทย และผมก็อยากจะให้ประเทศของเรานั้น เจริญรุ่งเรืองแล้วก็พัฒนาไปในทางที่ดีนะครับ วันนี้ผมทักจาก Tux Story ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ